มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดภาพน้ำป่าไหลทะลักท่วม สี่ หมู่บ้านสะพานขาด สอง แห่ง ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีรายงานว่าเมื่อวานนี้ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ได้เกิดพายุฝนตกหนัก ที่พื้นที่ตำบลบ้องตี้ อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี ส่งผลให้น้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนใน สี่ หมู่บ้าน รวมแล้ว เจ็ดสิบห้า หลังคาเรือน แล้วก็ทำให้สะพานขาด สอง แห่งนะคะ โดยมีพื้นที่ได้รับผลกระทบหลายจุด หมู่ที่หนึ่ง บ้านเดือน ถูกท่วม สามสิบ หลังคาเรือนค่ะ สะพานขาด สอง แห่ง หมู่ที่สอง น้ำท่วมบ้าน สามสิบ หลัง มีประชาชนติดอยู่ภายในบ้าน สอง หลัง และเจ้าหน้าที่สามารถเข้าช่วยเหลือได้อย่างปลอดภัย หมู่ที่สาม สะพานข้ามลำห้วยขาดนะคะ น้ำท่วมบ้าน สิบ หลัง หมู่ที่สี่ น้ำท่วมบ้าน สี่ถึงห้า หลัง แต่ไม่ได้รับความเสียหายรุนแรงค่ะ นายอดิศร อินตาผู้ว่าจังหวัดกาญจนบุรีได้สั่งการให้นายเดรมิตเหลืองอารามฟ้า ในอำเภอไทรโยค เจ้าหน้าที่ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยลงพื้นที่ตรวจสอบความเสียหาย เร่งให้ความช่วยเหลือประชาชนโดยด่วนค่ะ ทั้งนี้กรมทรัพยากรได้เตือนภัยระดับวิกฤตสีแดงในพื้นที่บ้านทุ่งมะเซย่อ ตำบลบ้องตี้ โดยตรวจวัดปริมาณฝนสะสมในรอบ สิบสอง ชั่วโมงผ่านมานะคะ ได้สูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบจุดห้า มิลลิเมตรค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ